โดน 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 เรียบร้อยครับ ตัวยาวเลยนะ โอ้ มีคู่อ่ะโอ้อ่ะจับสวย โอ้ โอ้คุณป้องครับ รถไม่สามารถจะลงได้ครับ เราก็
เราไม่มีโฟ
ยกกันครับอืม
เราไม่มีโฟครับ
เดี๋ยว อุ้ยอุ้ยลุกลุก ใจถึงก็ไปถึงครับ อ่ะ ตอนยกลงมาเท่าไหร่นะเดี๋ยวตอนขึ้นนะ <laughs> บันเทิง
ชอบตกปลาไม่มีคำว่าอุปสรรค
แต่ว่าไอ้ไฟก็ไอ้ก่อนไอ้ก่อนไอ้ยึด เห็นไหม โอ้ย เหนื่อยนะครับวันนี้
นึกว่าไม่ได้เอาหางเสือมา
ก็ไม่ได้มานานนะครับอ่างมันป่องครับ ไม่รู้ว่า จะมีอะไรให้เราเล่นไหมวันนี้ ตอนผมมาช่วงนั้นน้ำขึ้นอยู่นู่นครับ แต่ตอนนี้น้ำแห้งเยอะมาก โอเคครับเดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงครับ นั่น นั่น โอน โอ้ ติดเก้า ชัดเหรอ โดน
เรียนเหยื่อคนวะ
โอ้ยติด กับมินโทนครับ ชโดเช็ด โอ้ อุ้ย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  โอ้
ก็ดูไว้นั่งอย่างเงี้ย
อืมดี
คนเดียว
กระซุบกระซุบเดี๋ยวนะ ทีไหมค่อยๆค่อยๆลากมา
ไล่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  เอาหมูด้วย
หาเหลี่ยมเตียน เฮ้ยบุย
ข้างล่างมีอะไรไหม
นั่งไม้นะครับ
ไม่น่ากัดเล็บเลยจริงอ่ะ
นี่ต่อไปมันหยุดเลย โดน
สูบหน่อย
สูบเล็ก นี่ครับเยอะของพี่เอสติ๊กลัวนะครับ เจ็ดกรัม เจ้าของก็หนีไปตกริ้วนะครับ จุดตัวเจ็ดกรัม
เอา กระสูบสิตายวะนี่
ฮะ
นี่นี่มันติดอันนี้ตัวนี้
ยัง
เอาบ่เอา ติดด่างเก่าเขานี่
เออปล่อยมันกัน สติ๊กลัว
ครับนี่ตัวหนึ่งนี่
เอาเชียบปลดเลย สงสารมันครับ ไข่ ไข่ เก่านะครับ
ดีแล้ว
ไข่เสือผิด โอ้โห รอดไหมรอดจริงนะ
รอดรอด
นี่ครับ มาตกปลา มาทำบุญด้วยนะครับ <laughs> ปลายังไม่ได้
น้องยังเล็กอยู่ ปล่อยให้น้องเติบโตครับ
โอเคไป หลอดไหมเนาะ
รอดรอดรอด ไปได้อยู่
โอเคครับ อืม
จะดีนี่จะรอดไหมวะ
ได้ อุ้ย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 
เอาจริงว่ะ
เอากัด โดน ชิบชิบชิบ มันมันครับ นี่ครับ เดี๋ยวใครไม่รู้นะครับ เจ้าดังของเชียงคำ เอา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  ครับ ปล่อยนะครับ
อ่าเรียบร้อยครับนะ
โดนนะครับ เสกโดนครับงัดขึ้นมา เฮ้ยติดกระสอบด้วย ติดกระสอบ บอกให้งัดบอกให้งัด เรียบร้อย
งัดแล้วนะเว้ย
เรียบร้อย
ไม้เดียวด้วย
ตีปุ๊บกดหลักให้พานหยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันติดนะหมุนมาเร็วหมุนมาเร็ว โอ้ย
อะไรปู
ครับตั้งหลักดีๆ จิบ จิบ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  ห้ามห้ามติดนะลูก อะไรอะไรอะไร มันก็ไม่มีช่องว่างเขาตีเลย
นู่นนู่นนู่นเอาช่องนู้นมา
โดน เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อยู่ไหมครับ ไม่ได้
งัดออกมา
โอ้ไปแล้ว
ให้มันออกมาอยู่
อยู่ จะอยู่ไหม อยู่ครับช่อนใหญ่ ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
จะอยู่ดีกว่าเนาะ
กล้องเปียกอะจับกล้อง สีไม่ต้องครับ กบยางที่เคลียร์ทำงานแล้ว เต็มคอเต็มคอ
เต็มปากเต็มคำไหมล่ะไอ้หนู
โอ้โห
หัวยังใหญ่
โอ้
สวย
สวยแล้ววันนี้ อยากโอเคนะดู
เต็มปากครับผม
เออเต็มปากครับ
ไม่ย้ำวะไม่ย้ำวะ ฝนตกเราก็มา
โอเค อืมฝนตกก็มา พี่ขวานกินแล้วนะ
หนึ่งสอง
เอาใกล้ๆได้ไหม
วิดีโอเหรอวะ
เอา ครับตัวยาวเลยนะ <laughs> สโลโมชั่นตัวนี้ ถ้าต่อมา ค่อยๆตึกตึกตึก <laughs> ยังยังยังมันคล้ายแล้ว ไว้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  ตึกตึกค่อยค่อย เรียบร้อยค่อยๆเรียบร้อยเฉียด
เอ้ยเจ็บกูมานี่
ค่อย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 
มานี่กบยาง อันนี้นี่ พีเครู้บ่พีเครู้บ่
เฮ้ยตึงตึงไหมตึงมันเดี๋ยวหลุด
มา งัดไงอ่ะ งัดไงอ่ะ มานี่
โอ้โหไซส์เดียวกันนะครับ
มานี่
อืม โอ้โห
เป็นไง
เออ
เป็นไง
เออโชว์รอหน่อยเหยื่อกบยางเคนะครับ พีเคไหม
พี เค พี เค
นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ
เต็ม มีคู่อ่ะ
โอ้อ่ะจับที่สวย
ยังไงครับ
โอ้สวยงามครับ นี่ โอ้โห
ส่งด่วนโพด
มันกัดไม่ติด ยังใหญ่ยังใหญ่
คือคือคือ
โอ้ยโอ้ยหลุด
อะไรครับเนี่ย หมุนกันหมุนกัน
มันบอกมันมันบักัด
โอ้ย
มันมัน มันกัดไม่โดนเหยื่อเห็นละ โอ้ โอ้
มาครับหัวเนี่ย